มันเอาเข้ามาหยัง
แล้วมันเอาเข้ามาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวครับพี่ นั่งเลยนะ
เอามาเชิญ อ่ะ น้องมาสมัครงานใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรก็ได้ผมทำได้หมดอ่ะ อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไหวก็ตกงานโอ้โถ เข้มปี
บ่ได้เรื่องดอกมั้งกูว่า
พูดทำไม อ่ะงั้นเอางี้ พี่ขอดูเรซูเม่เลยแล้วกัน
อุ้ยเนี่ยเตรียมมาเนี่ย
ชื่อนายศักดิ์ขจรพาวงมอด
อืม
งานอดิเรก อดิเรก แคร้งรถตีไก่ตกป่าแทงนุกดื่มน้ำเกล็กหวย
โอ้ย
อ่ะคุณอ่านนี่คุณอ่านที่เหลือดิอันเนี้ยการศึกษาอะไรเนี่ย
การศึกษา โรงเรียนบ้านหนองโปงลึก สายวิชาศิลป์ภาษาเอกมองโก ใช่วะ แชมป์อันดับหนึ่ง การแข่งขันรถจักรยานยนต์
ผมว่าคุณพอเถอะเดี๋ยวถามน้องเขาเลยดีกว่า
เออโอ้ยเหนื่อยจบโรงเรียนไหนมาเนี่ย
ผมเรียนไหนก็ได้พี่ มันวัดกันที่ความสามารถดิ
อ่ะเอางี้น้องใจเย็นนะ งั้นเอา ความสามารถน้องอะทำอะไรได้บ้างถ้างั้นอะ
ผมอะพี่ เร่ง0 ถึง 100ภายใน5 วินาที ผมเนี่ยโตกดสนามบุรีรัมย์เลยนะ ปอมคนจริงรักเสมอนะ ชื่อเนี่ยติดเลยสนามบุรีรัมย์
เอาสิน้องไอ้งานอดิเรกหรือว่ายามว่างๆอ่ะตัวเฮ็ดอีหยัง
ชอบขี่รถไงเนี่ย
อะไรวะ
มันเกิดประโยชน์หยัง แล้วมันได้ประโยชน์หยังน้อง
ความสุขไง ความสุขเล็กๆของวัยรุ่นนะ
แล้วความสุขที่มันได้ร่วมตัวเนี่ย พวกตัวร่วมตัวกันเฮ็ดหยัง
ก็สังคมไง เราก็ไปแลกเปลี่ยนโน้ตฮาวกันไงว่าเอ้ยอะไรที่นี่มันแต่งแล้วมันสวยนะ ที่นี่มันแต่งแล้วอุ้ยแม่งจับเราก็มา educate กัน
โน้ตฮาวอีหยังวะ
เราคนนอก น่าจะแบบพวกท่อรถพวกอะไรเงี้ยมั้งเป็นเรื่องไปเรื่องของเขาแหละอ่ะ ก็ที่พี่หมายถึงเนี่ยน้องคือ มันอาจจะไปรบกวนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยเสียงหรืออะไรเงี้ยมลพิษ
ไม่ชอบแล้วไงอ่ะพี่ I don't care อยู่แล้ว เราไม่ได้เกิดมาให้ใครชอบทั้งโลกซะหน่อย
แล้วก็บางที่เด็กน้อยเขานอนจังสิเสียงมันก็ไปรบกวนเขาได้ครับ
เออ
ใช่ครับพี่ พวกผมมันจับต้องได้ไง ถ้าบอกว่าผมไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ มันก็มีกันทุกคนเลยพี่ ตอนนี้ผมก็เหมือนตัวร้ายในสังคมอะ อย่างอื่นแม่ง สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศมากมายเยอะกว่าผมอีก
เช่น
พี่ดูอย่างพวกทำเว็บดิ ผมเห็นแม่งเกลื่อนไปหมดอ่ะ บางคนขายที่ขายทางจนหมดตัว บางคนติดงอมแงมจนสูญเสียครอบครัว แล้วพี่ดูอย่างนักการเมืองนะ แม่งโกงบ้านโกงเมืองเป็นเงินมหาศาล มันเทียบกับความผิดที่พวกผมทำกันไม่ได้เลยพี่ พวกผมอะแค่มองเห็นได้ง่ายพี่ แล้วมันก็ไม่ได้มีใครให้ค่า หรือว่ากลัวผมขนาดนั้น พวกผมก็เลยตกเป็นเป้าในการด่ามากที่สุดเฉยๆพี่
แต่คือสิ่งที่เองทำเนี่ย มันผิดกฎหมายอะดิ
ก็ช่วยทำให้มันถูกกฎหมายสิ ให้พื้นที่พวกผมสนับสนุนพวกผม ให้มันเป็นในทิศทางที่มันถูกไม่ใช่ด่าทมถุยพวกผมอย่างเดียว มีใครเคยสนับสนุนพวกผมอย่างจริงๆจังๆมั้งไหมนอกจากด่า ไม่มีหรอกผมรู้ว่ามันผิดพี่ แต่บางทีอ่ะผมก็ต้องการผู้ชี้นำไปในทางที่มันถูกกว่านี้ แล้วก็จัดระเบียบพวกผมใหม่ แค่นั้นเอง
เออพี่วันผิดประเด็นไปเยอะแล้วนะน้องตอนเนี้ย เดี๋ยวกลับเข้าเรื่องกันหน่อยดีกว่า
พี่ว่ามื้อนี้น้องพอแค่นี้แหละ
แล้วสรุปผมได้งานไหมนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้เรื่องแบบใดเดี๋ยวพี่โทรบอกน้องเนาะ
โอ้ อีกแล้ว บริษัทที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย นี่ผ่านมาปีฟ้าแล้วยังไม่โทรกลับมาเลยนะ
ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่มาสมัครแบรนด์ซาโมซ่าอย่างพวกพี่ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับดูแล เรื่องสิวเรื่องผิวหน้าต่างๆถ้ายังไงก็ฝากเรซูเม่น้องกลับไปด้วยแล้วกันนะ ยังไงพี่ก็ขอบคุณมากที่มาสมัครวันนี้ เอาไปเก็บใส่กระเป๋าไว้ดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เธอหน้าพี่สิบอกเด้อน้อง
ๆอ่ะ
หำฟังพี่เด้อบ่ต้องเสือกขับรถขึ้นมาเข้าใจบ่เหม็นชิบหายเลยมึงเติมหยังนี่95บ่ แล้วก็โทรเรียกยามบักที่ปล่อยขึ้นมาหากูเดี๋ยวนี้
ครับ